หากถามว่าทำไมเขาถึงสะสมกันนะครับ หัวใจของแต่ละบุคคลนะครับ วัดกันไม่ได้จริงๆนะครับ เหมือนถ้าเป็นตีนะ ตีอยากจะสะสมนะครับให้ครบทุกรุ่นเลยนะครับ ในลักษณะของเป็นในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ เพราะเรามีความรักความผูกพันความศรัทธาของท่านเนาะ เราก็อยากจะสะสมนะครับคอลเลกชันนะครับให้ครบไม่ว่าจะเป็นเหรียญหรือธนบัตรนะครับ แต่พอเราสะสมมาจนแบบเขาเรียกว่าได้ปริมาณที่เราพึงพอใจแล้วนะครับ ส่วนเกินจากที่เรามีนะครับ เราก็มีหัวใจนะครับที่จะแบ่งต่อให้กับเพื่อนๆเนาะที่เขาคิดเหมือนกัน แล้วก็เขามีหัวใจอยากจะสะสมเหมือนกันนะครับ แต่นะครับแต่ละคนก็มีความชอบต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับ บางคนชอบเก่าๆแบบจะขาดจะขาดเขาได้ความรู้สึกวินเทจแบบว่าเป็นของโบราณบางคนเขาชอบแบบแนววินเทจแบบขาดๆโบราณโบราณเขามีความรู้สึกว่าเหมือนเขาอะได้เก็บเองส่วนบางคนนะครับรักมากมาตรฐานสูงนะครับเหมือนบางท่านเนาะ รักมากมาตรฐานสูงต้องแบบใหม่กริบแบบไม่ผ่านใช้แบบนี้นะครับ และคนที่เขาจะเก็บของพวกนี้มาได้คือเขาต้องมีความรักความทะนุถนอมความห่วงใยนะครับ ซึ่งไม่ยอมเอาแบงค์เนี่ยไปพับเลยนะครับ เอาเก็บกันรักษานะครับ ใส่ซองกันอย่างดีแบบเนี้ยก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับวิธีการขายง่ายๆนะครับ แค่เราบอกกันตรงๆนะครับ ถ่ายรูปให้ชัดเจนนะครับว่าเรามีของใหม่หรือเก่าให้ลูกค้าได้มีโอกาสมาพิจารณาว่าอยากจะซื้อของคนที่มีของเก่าหรืออยากจะซื้อของคนที่มีของใหม่นะครับ ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับ พอได้ดังนั้นแล้วนะครับเราก็ประกาศราคาให้ชัดเจนนะครับ โดยนะครับของเรากลุ่มของพวกเราเนี่ยเราจะไม่ได้บังคับว่าเพื่อนๆต้องขายเท่านู้นเท่านี้เท่านั้นนะครับ เราให้อิสระในการเปิดราคานะครับ และเราก็ให้อิสระนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาช้อปปิ้งเลือกราคาเช่นเดียวกันนะครับ ง่ายๆครับเพื่อนๆถ้าพร้อมแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เก็บไว้จนพอใจแล้วนะครับ มีของตัวเองจนพอใจแล้วและอยากจะแบ่งปันนะครับให้สู่แบบคนที่เขาแบบ อยากจะเก็บนะครับ ให้เขาได้มีของกันบ้างนะครับ เพื่อนๆก็สามารถนะครับถ่ายรูปมาเลยว่ามีของเก่าหรือไม่นะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับ ส่วนคนซื้อที่อยากได้ตอนนี้แล้วนะครับ เพื่อนๆก็ไปพิจารณาราคานะครับใต้คอมเมนต์ได้เลยว่าจะเลือกซื้อสภาพไหนราคาเท่าไหร่นะครับ แค่นี้เองครับ การซื้อการขายไม่เห็นจะยากเลยนะครับ และตอบคำถามนะครับสำหรับเพื่อนๆว่าอ้าวซื้อไปทำไม ก็คนเขาชอบอะครับ เหมือนที่ตีชอบตีรักของตีตีก็ซื้อของตีแบบเนี้ย เราก็ชอบของเราเราก็สะสมของเรา แต่ถ้าเรามีมากเกินไป เราก็แบ่งปันให้กับผู้อื่นได้มีโอกาสนะครับสะสมกันบ้างเราก็ไม่ได้ใจแคบว่าจะเก็บคนเดียวเนาะอ่ะโอเคครับ เมื่อพร้อมกันแล้วนะครับ เพื่อนๆก็รีบถ่ายรูปนะครับ สภาพเก่าหรือไม่มาให้เพื่อนๆดูพร้อมกับประกาศราคานะครับ หลังจากนั้นก็รอเพื่อนๆนะครับมาช้อปปิ้งใต้คลิปนะครับ